แปดเก้าสิบ
อ่าปห้าเนาะนับหนึ่งถึงสิบแล้วเก่งมากนะน้องตาให้นับถึงสามสิบได้ไหม
ได้ค่ะ
ลองมาสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอ้เก่งมากเลยคนเก่งมาแล้ว สาธุสาธุ คนไหนอีก ข้อสอบมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะตัวเล็กนะตัวเล็กถามยิงนะตัวนี้ได้นะตัวนี้ หนึ่งร้อยแล้วก็เป็นรัชกาลที่ รัชกาลที่เท่าไหร่เนี่ย ที่สิบ อ่าสุดคูณหนึ่งแม่ แม่สองได้ไหมสุดคูณ สุดคูณแม่สองน้องๆพูดให้พ่อฟังสิ
ก่อนเอาแม่
เอาถือถือถือ ถือสิ
สามเก้าสี่แปดสองสิบสี่สิบสองสิบสี่สองสองสอง
โอ้เก่งมากเลยมาบอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันแตกมันทำลายมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันสำรุดมาเดี๋ยว เดี๋ยว พ่อจะปรับหลวงพ่อนะเสียเงินอีกนะ อาน่าสาธุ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  อ่าต่อไปคนไหน คนไหน อ่าต่อไปคนนี้นับอ่าแม่สุคูณแม่สามทีให้หลวงตาฟังทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตายก็คักไป หนักนอมยากจนนอยากนอเอายากก็ไปเลย ยากไปเลย อ่าเดี๋ยวคนไหนเดี๋ยวคนไหนได้เดี๋ยวมั้ย คนนี้ได้แล้วคนนี้ได้แล้วคนนี้ได้แล้ว ได้เนาะได้เนาะ ได้เนาะ ได้หรือยัง อ่าเอาไปไปเลยสุดคุณแม่สาม แม่สาม เอาฟัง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  สาธุสาธุ เอาให้พวกเธอเนี่ยพูดแม่แม่สี่แม่คูณ แม่สี่พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสองสี่เก้าสามหกสี่สิบสี่สิบสี่สิบสี่สี่สี่สองสี่แปด
สาธุเมื่อก่อนหลวงตาทำให้เป็นเป็น เป็นนักเรียนเนาะก่อนก่อนจะเลิกนี่นะบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยครูต้องให้ท่องเมฆคูณนะจะออกไปจากโรงเรียนนะถ้าห้องไม่ได้ครูจะไม่ให้ออกโรงเรียนนะ แม้มึงท่องที่หันไหลท่องจนไหลจนออกออกไป ตอนนี้พวกเธอสอบท่องได้ทุกคนเพราะว่าท่องช่วยกันนะเดี๋ยวคนไหนยังไม่ได้เงิน ให้คนเดียว ไม่น่าเลยนะวางมือแบะมือแบะสาธุสาธุ คนนี้ได้ยัง เหลือคนเดียว สาธุสาธุ หลวงพ่อให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราเหลือคนเดียวนี่เขาบอกว่าเหลือคนเดียว เขาคนเขาได้ยัง เหลือคนเดียว ฮะใช่เหรอ นี่ได้ใช่ไหม ง่อยแน่นบ่สาธุสาธุนะครับ ตัวเล็กได้ยัง คนไหนยังไม่ได้ เออหนูอีกแล้วอ่าเมื่อแบมาแล้วครับ อ่าตัวเล็ก ตัวเล็ก สาธุสาธุสาธุชื่ออะไรคะ ฮะ อ๋ออ่า หินสูงไหม อ่าสมบูรณ์แล้วทีมงานนี่เลย เดี๋ยวจะไม่กลับบ้านไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่จะโดนโดนว่ากันอีก หมดหรือยังหมดหรือยังจะพ่อกลับได้ไหม พ่อกลับได้ไหมครับ เหลือเท่าไหร่